ชาวลัคนาราศีสิงห์ชะตาของท่านจะเกิดสิ่งที่ดีทางการเงิน ดาวการเงินจะโคจรโดดเด่นในรอบปี 2565 นะครับตั้งแต่วันที่ 20 ดาวพุธจะเดินเข้าสู่ราศีกันย์เป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุด เกิดโอกาสใหญ่ทางการเงินเกิดแรงเหวี่ยงทางการเงินบางท่านได้ลาภใหญ่ได้ของชิ้นใหญ่เกิดขึ้นกับดวงชะตาสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับน้องเฮงเฮงนะครับอันนี้ลูกน้องเฮงเฮงนะครับนะกำลังโต นะครับนะก็เอามาให้ชมนะครับนะท่านจะได้เฮงเฮงนะครับชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับดาวประจำตัวจะเดินเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่17นะครับอันนี้ผมทายครึ่งเดือนหลังไปนะครับจริงอาจจะคาบเกี่ยวไปจนถึง1เดือนได้นะครับนะแต่ว่าหมายถึงว่าการทายตรงนี้ทายตั้งแต่วันที่16ไปนะครับดวงชะตาของท่านจะเกิดโอกาสทางการเงินแน่นอนนะครับจะเกิดเครดิตในกลุ่มงานในวงการในสายงาน นะการงานในช่วงนี้นะครับดาวการงานก็เดินได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมจากกิจกรรมบางสิ่งที่ดำเนินไป นะครับทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลต่อดวงชะตาหรือมันแปลว่าคุณจะมีโอกาสติดต่องานแบบลับๆนะครับดีลงานแบบลับๆก็เกิดขึ้นได้ในชะตาของท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับบางท่านนั้นนะครับจะได้ออกงานออกนอกสถานที่นะครับหรือว่ามันแปลว่ามีโอกาส ที่ จะ เกิดการขัดแย้งทางการงานกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายด้วยในช่วงจังหวะนี้ นะครับจะมีใครบางคนที่จะคอยเพ่งเล็งคุณหรือมีปัญหากับคุณได้ง่ายนะครับ มันจะไปหนึ่งว่าคุณจะมีการบุกเบิกงานนะครับหรือพยายามบุกเบิกงานใหม่ๆนะครับนะเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับนะในดวงชะตานั้นนะครับดาวเจ้าเรือนอริเล็งกับดาวการงานนะครับ ช่วงนี้นะครับ ท่านใดที่มีบุตรบริวารอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจบ้างนะครับหรือว่ามันจะแปลว่า จะมีเรื่องอึดอัดใจ จากงานจากกิจกรรมบางสิ่งนะเกิดขึ้นได้บ้าง นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมันแปลว่างานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นงานมากขึ้นเกิดขึ้นกับชะตาก็เกิดขึ้นได้ อิทธิพลของดวงดาวนั้นนะครับดาว การงานอยู่ลักษณะนี้ท่านใดที่ทำงานต่างประเทศธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่มีหน้าร้าน ธุรกิจลับๆธุรกิจ ลี้ลับธุรกิจที่ต้องแบบว่าเป็นตัวกลางตัวแทนต่างๆนะครับ เกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตานะครับ เหมาะพูดคุยพบปะในที่ลับเกี่ยวกับงานนะครับเหมาะดีลงานลับๆนะครับต่างๆเหมาะขอคำปรึกษา การร่วมมือจากผู้อื่นนะครับก็จะได้การช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกับดวงชะตามากเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับจะเกิดกระบวนการที่ดีแน่นอนนะครับทางการเงินนะครับดาวการเงินเดินเข้ามาลักษณะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับบางท่านเนี่ยจะได้เงินก้อนโตรวบรวมเงินก้อนได้นะครับ นะบางท่านจะดำเนินการเอกสารต่างๆทางการเงินนะครับจะมีเหตุการณ์ให้มีการจัดการ คุณจะมีโอกาสในการได้เงินแน่นอนนะครับนะในดวงชะตาเงินนี้ชัดมากบางท่านถูกหวยมีโชคลาภนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตามีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับ นะชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวการเงินผ่านดวงชะตามาแบบนี้อยู่เรือนนำหน้านะครับคุณอาจจะสร้างสรรค์เงินมากขึ้นคุณอาจจะ มีแผนการในการทำเงินมากขึ้นนะครับนะมีการตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นได้นี่คือดวงชะตาของท่านนะครับมีโอกาสที่ดีนะครับแน่นอนนะครับ ดาวพระเกตเนี่ยเล็งกับดาวพระศุกร์นะครับบางท่านได้เจอเพื่อนเก่าคอนเน็กเก่าเครือข่ายเก่า นะครับหรือว่ามีโอกาสติดต่อจากเพื่อนมาทางโลกออนไลน์นะครับนะมีโอกาสที่จะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานญาติสนิทบางคนนำความจุกจิกใจมาสู่คุณ ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือมีญาติเจ็บป่วยดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีพฤษภ นะครับในช่วงนี้นะครับบางท่านจะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยนะครับมีการติดต่องานดีลงานระยะสั้นๆการติดต่อระยะใกล้ไกลนะครับมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ดาวพระอาทิตย์ต้องลัคนานะครับเป็นช่วงที่กายสังขารโดดเด่น มีความโดดเด่นในกลุ่มงานในสายงานในกิจกรรมที่ดำเนินไปนะครับการดำเนินงานการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันเกิดเครดิตมันเกิดความไว้วางใจหรือมันโดดเด่นแต่จากกิจกรรมที่ดำเนินไป อาจจะแปลว่าคุณจะได้ไปสถานที่ราชการได้ติดต่อราชการหรือว่าคุณจะได้ เดินทางไกลก็เกิดขึ้นได้ คุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้เครื่องประดับได้ของพึงพอใจทางจิตใจ นะครับได้ลาภได้ทรัพย์สินบางสิ่งเข้ามาสู่ชะตา นะครับจะเกิดงานเกิดโปรเจกต์ที่บ้านหรือเอางานกลับมาทำที่บ้านนะครับหรือเกิดกิจกรรมบางอย่างในครอบครัวนะครับนะท่านใดที่ทำงานร่วมคนในครอบครัวเกิดความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยดาวอังคารอยู่ลักษณะนี้ต้องระวังอุบัติเหตุการผ่าเจาะการทะเลาะเบาะแว้งการทะเลาะวิวาท การที่จะมีเหตุการณ์ให้เตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำถ้าทำฟันจะแก้ดวงชะตาหรือว่า จะมีคนมาทำให้คุณอารมณ์ร้อนได้ง่ายนะครับร่างกายรุ่มร้อนได้ง่ายนะครับอันนี้ต้องระวังให้มากนะครับนะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับถ้าใครมาทำให้คุณใจร้อนนะครับคุณก็ต้องรอบคอบ ถ้าได้ติดต่องานต่างประเทศติดต่องานทางไกลมีความสำเร็จในช่วงนี้นะครับหรือมีกิจกรรมใดๆ เกี่ยวกับการพัฒนางานนะครับ ซุ่มเงียบทำอยู่เกิดความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ในด้านของความรักนะครับในช่วงนี้บางท่านจะเกิดรักในที่ลับนะครับ หรือมันแปลว่า อาจจะมีรักลับๆเกิดขึ้นเจอรักออนไลน์นะครับเกิดขึ้นกับชะตาก็เป็นไปได้นะครับในดวงของท่านจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือดวงชะตาผมเด่นไปในเรื่องของการเงินมากนับจากนี้เป็น1เดือนโอกาสทางการเงินเข้าลาภเข้าของชิ้นใหญ่เข้าหรือได้เครื่องประดับได้ของสวยงามของที่พึงพอใจถูกจิตถูกใจและระวังอุบัติเหตุให้มากก็แล้วกัน
นี่คือหนึ่งวิธีการปรับดวงชะตาพลิกดวงชะตาแบบโบราณกาลนะครับที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นเครื่องรางที่ใช้ปรับดวงเฉพาะบุคคลนะครับที่ท่านเห็นข้างๆนี้นะครับด้านสีทองนี้จะเป็นยันนวคุณเป็นการรวบรวม9มหายันโบราณสายพุทธคุณ มาอุ้มชูอุดหนุนดวงชะตานะครับอุ้มดวงไว้ นะครับนะยันของผมเนี่ย มีประสบการณ์เพียบนะ มาบางคนถูกหวยได้งานใหญ่ลูกค้ามากขึ้นนะครับเกิดปัญญาในการพิจารณาชีวิตนะครับพลิกธุรกิจใหม่ขึ้นมานะครับก็เกิดขึ้นนะครับรีวิวเพียบแต่ว่าผมจะปกปิดไว้นะครับสำหรับท่านที่เป็นเขียนยันไปเนี่ยผมจะเก็บข้อมูลเป็นความลับทุกท่านนะครับไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้นะครับนะนี่เป็นยันตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นยุคที่โหราศาสตร์ในรุ่งเรืองมากเขาจะบอกว่า วิถีชีวิตมันถูกกำหนดมาแล้วจะรวยจะดีจะจน นะครับ บางคนรวยก็มีเรื่องความรักแย่ บางคนรวยก็มีเรื่องให้ผิดหวังบางคนจนกับความรักดีคือคนแต่คนมันไม่ perfect ไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งเขาเรียกว่ายันนะเป็นยันสายพุทธคุณ นะครับที่จะมาอุ้มชูล้อมรอบอุดหนุนดวงชะตาอุ้มดวงชะตาไว้นะครับเวลาเจอจรมาไม่ค่อยดีก็จะปกปักรักษาชะตาไว้หรือทำให้รอดพ้นได้หรือมันพลิกฟื้นให้ดีขึ้นได้นะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะบางคนไม่ทำอะไรเลยไม่รู้เลยว่าดวงจะเกิดอุบัติเหตุจะอะไรแต่สิ่งนี้นะครับเป็นอำนาจพุทธคุณนะครับซึ่งมี มายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นเครื่องรางโบราณนะครับเป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางนะยันนวคุณเป็นการรวม9มหายันโบราณนะครับ นะฉะนั้น ยันผมเนี่ยรีวิวเพียบนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะ ต่างประเทศนี่ก็สั่งมาเยอะมาก นะครับนะก็จองมาจนถึงกันยาแล้วนะครับอันนี้ผมอาจจะเขียนตามลำดับคิวให้เท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ยันสวยๆจากดวงชะตาเราเป็นยันขลังนะไม่ใช่เน้นของสวยงามเป็นความขลังของแห่งอักขระยัน นะครับซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังเคยพูดว่าพุทธศาสตร์เนี่ย ยันเนี่ยเป็นพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้รอดพ้นเวลามีภัย โดยไม่คาดคิดนะครับ แต่สำหรับไสยศาสตร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายของเราเนี่ยเป็นสายพุทธศาสตร์นะครับเป็นอักขระต่างๆมันย่อมาจากศาสนาทั้งหมดเลย นะครับย่อมาจากหลักธรรมทั้งหมดเลยนะครับนะวันนี้นะครับสวัสดีครับสนใจไลน์ worayano1 worayano2